เอาเป็นว่ามีรถงานดีงานหายากหลุดจองมาเป็น Chevrolet High Country ปี 2016 High Country เลย คนหาเยอะมากหลุดจองมา เดี๋ยววันนี้เปิดราคาให้เลย 389,000 เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงปี 16 นะคะ คันนี้ได้รถสวยแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงาน สวดทรงสรีระลวดลายต่างๆนะคะ รวมไปจนถึงมือจับที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย 389,000 คันนี้ได้เกียร์ออโต้ไปเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ หรือใครอยากซื้อสดก็ได้นะ รถสวยมากๆ ข้างในเนี่ยจะได้เป็นสีเบาะเนี่ยที่เป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ สวยมาก ลวดลายเขาสามารถดูได้ตั้งแต่ตรงบริเวณของแผงประตูข้างๆ ไปจนถึงข้างในเลย ถูกใจไหมคะกับสายแกร่งคันนี้หลายๆคนตามหาอยู่เป็นรุ่นหายากมากๆ แล้วก็คนหาเยอะมากๆเหมือนกัน มาเลยค่ะ วันนี้หลุดจองมาสีขาวลำเดียวเท่านั้นนะคะ 389,000 ราคาถูกมาก งบถูกมาก รถสวยมาก รับประกันหลังการขายนานสูงสุดถึง 2 ปี ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการ ทุกอย่างจัดให้เต็มที่และฟรีค่าใช้จ่ายค่ะจีน่าจัดการให้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ออกได้นะคะ พนักงานเงินเดือนหรือว่าเกษตรกรก็ได้ แล้วคุณล่ะคะทำอาชีพอะไร สนใจติดต่อเราได้ที่ SRIRUNG 99 นะคะ บ้านเขียวได้เลย หรือว่าจะดูรีวิวเพิ่มเติมก็กดดูเพิ่มเติมที่ช่องหลักได้เลยค่ะ